พิธีนี้เรียกว่าพิธี ฝังมงคลนะมงคลแปลว่ามงคลนะเป็นการฝังสิ่งที่เป็นมงคลลงใน ที่ดินเปล่าที่เราได้มานะครับ อาจจะเป็นที่ดินที่เราไปซื้อมายังไม่ได้มีการปลูกสร้างอะไรอยู่ลงในพื้นที่นั้นนะครับ ซึ่งพื้นที่เปล่าที่เราไปซื้อมาเราก็มีแผนการที่จะ นำมาใช้ประโยชน์ ในด้านใดด้านหนึ่งด้านต่างๆที่เราวางแผนไว้นะครับ แต่ว่าในกรณีของที่ดินเปล่าเนี่ยเรา เราไม่ใช่เจ้าของที่ดินแต่เดิม เราไปซื้อมา แล้วเราจะปลูกบ้านจะทำร้านค้าจะทำอะไรต่างๆนะครับ เราไม่รู้ว่าที่ดินแปลงนี้ นะครับ เคยเป็นอะไรมาก่อนนะเราก็ไม่รู้ว่า อาอาจจะเคยเป็นวัดเคยเป็นพื้นที่สร้างโบสถ์อะไรต่างๆมาก่อนนะครับหรือว่าที่ดินแปลงนี้อาจจะถูก วางคุณไสยหรือใส่คุณไสยบางอย่างไว้ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับ ก่อนที่เราจะทำพิธีนี้นะครับเราต้องนิมนต์พระมาสวด ถอนสีมาให้นะครับสวดถอนนะครับสวดถอนซะก่อนนะครับ เมื่อสวดถอนแล้วเราพร้อมที่จะทำนะครับเราก็เตรียมเครื่องบูชา เครื่องบูชาก็จะก็ก็จะมีขันหมากเบนสี่ใบนะครับ ขันหมากเบงสี่ใบ อ่า ซวยหรือกระสวยใส่ดอกไม้ใส่หมากพลูบุหรี่นี่ห้านะครับ ห้าอัน ซึ่งในกระสวยก็มีเทียนหนึ่งคู่ มีดอกไม้หนึ่งคู่มีหมากพลูบุหรี่อย่างละหนึ่งนะครับก็ใส่เข้าไปในกลวยนี้นะครับ แล้วก็จัดใส่ในพานแบบนี้นะครับตามที่เห็นในรูปนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็มีไม้มงคลเก้าอย่างนะครับไม้มงคลเก้าอย่างเราก็ไปซื้อ มาจากตลาดก็ได้นะครับหรือว่าใครที่สามารถหาเองได้ก็ หานะครับก็หาเอามาใช้ก็ได้นะครับหรือถ้าจะเอาง่ายๆก็ซื้อครับที่ร้านสังฆภัณฑ์มีนะครับ ร้านสังฆภัณฑ์ทั่วต่างๆนะมีมีขายอยู่แล้วกับไม้มงคลเหล่านี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลงอักขระนะครับลงอักขระใส่ในไม้มงคลเนี่ยด้วยคาถาว่า นะมะพะทะ แล้วก็นะโมพุทธายะนะครับก็จะได้เก้าอันพอดีนะครับ ก็จัดใส่ในพานนะครับนอกจากนั้นก็จะมีข้าวตอกดอกไม้ต่างๆนะครับ จัดเป็นเครื่องบูชานะครับไม่ใช่บวงสรวงนะครับอันนี้ไม่ใช่บวงสรวงอันนี้เป็นการ บูชานะครับ เมื่อเรา <coughs> จากนั้นก็จะมี เทียนเล่มบาทอีกคู่หนึ่งก็จัดใส่ในพานนี้นะครับจัดใส่ในพาน นอกนั้นก็จะมีธูปนะครับธูปยี่สิบเอ็ดดอก เพื่อบอกกล่าวแม่พระธรณีนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรา พร้อมแล้วเนี่ยนะครับเราก็เริ่มดำเนินพิธีนะครับการดำเนินพิธีเนี่ยนะครับเราจะจุดธูปยี่สิบเอ็ดดอกก่อนนะครับ จากนั้นก็กล่าวคาถานี้นะครับคาถาบูชาแม่พระธรณีว่า ยัสสะเกสีปวัตติคงคง ตรงพระธรณี มาละเสนาปรายันตินะครับแล้วก็ใช้คาถานี้สามจบ จากนั้นเราก็ สวดสักเคนะครับสักเคเทวดาคือสักเคกาเมจรูเป กิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตโลวนาคหาเนเคหวัตถุมิเขเต ภูมิมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยขคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวาระวะจนังสาทโวเมสุนันตุนะครับแค่นี้นะครับ จากนั้นเมื่อเราอัญเชิญเทวดาเสร็จแล้วนะครับเราก็ตั้งนะโม นะครับตั้งนะโมสามจบจากนั้นก็พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิจนไปจนถึงตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามินั่นแหละครับ จบ เราก็สวดนะครับใช้บทพาหุงมหากาลนะครับก็คือพาหุงแล้วก็มหาการุณิโกนาโถนะครับ บทนี้นะครับเป็นบทสวดนะครับ เมื่อสวดจบแล้วนะครับเราก็ นำเอาเครื่องบูชาที่อยู่ในพานเนี่ยนะครับเฉพาะที่อยู่ในพานนะครับ ไปที่ หลุมนะครับเราเตรียมหลุมหลุมเนี้ยเราเตรียมไว้ที่กลาง พื้นที่ของเรานะครับกลางพื้นที่ของเราเลยนะครับ หลุมก็ควรจะกว้างสักหน่อยนะครับสัก ห้าสิบคูณห้าสิบนะครับแต่ไม่ต้องลึกมากก็ได้ครับลึกสัก คืบหนึ่งศอกหนึ่งก็แล้วแต่ใครจะขุดได้นะครับพื้นที่เหมาะสมเท่ายังไงนะครับ เราก็นำสิ่งเหล่านี้นะครับไปลงที่หลุมนะครับด้วย สิ่งแรกที่นำลงก็คือไม้มงคลเก้าประการนะครับวางให้ได้แปดทิศ ตัว ตัวหนึ่งก็วางไว้ตรงกลางนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำกลวยดอกไม้เนี่ยนะครับนำกลวยดอกไม้ต่างๆที่วางลงในหลุมตามในรูปนี้นะครับที่เราเห็นในรูปนี้นะครับ ตามมาด้วยการโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ หรือถ้าใครมีเงินหรือมีของมงคลต่างๆนะครับที่จะฝังร่วมไปด้วยก็ฝังลงไปได้เลยนะครับก็นำลงไปได้รวมรวมกันได้เลยในหลุมนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กลั้นใจนะครับกลบหลุมนะครับกลบหลุมให้ใช้มือกลบนะครับจะไม่ใช้จอบใช้เสียมใช้ อย่างอื่นกลบ ให้ใช้มืออย่างเดียวเท่านั้นนะครับในการกลบหลุมนะครับก็ไม่ต้องไปกดไปอะไรนะครับ ก็ <coughs> ในระหว่างที่เราโปรยสิ่งที่เป็นมงคลต่างๆให้สวด บทชยันโตไปด้วยนะครับชยันโตโพธิยาโมเลนี่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับ จนถึงขั้นตอนของการกลบจนกว่าเราจะกลบหลุมเสร็จนั่นแหละครับ ก็เมื่อเรากลบหลุมเสร็จแล้วเราก็กล่าวคำลานะครับกล่าวคำลา เป็นคำลาพระนะครับ <coughs> ก็กล่าวคำลาจะใช้บาลีก็ได้หรือว่าจะใช้ ภาษาธรรมดาแล้วก็ได้นะครับ ก็เป็นอันจบพิธีนะครับ พิธีกรรมนี้ พิธีกรรมนี้มันจะช่วย ในการ แก้คุณไสยที่เขาใส่มาในดินแปลงนี้อาจจะเป็นคุณไสยเช่นบาดแตกกระดูกผงผีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นคุณไสยที่ใส่กับพื้นที่นะครับใส่กับที่ดินต่างๆเนี่ยก็จะถูกแก้ไขไปด้วย นอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นการกันนะครับป้องกันไม่ให้ มีคุณไสยอย่างอื่นเกิดขึ้นอีกในอนาคตที่อาจจะถูกกลั่นแกล้งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับถูกคนที่เขาอิจฉาอะไรต่างมากลั่นแกล้งในอนาคต ซึ่งเราไม่รู้เมื่อเราวางสิ่งนี้ลงไปแล้วนะครับมันก็จะป้องกันด้วยนะครับป้องกันด้วย ด้วยพุทธคุณนะครับด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพนะครับเราอาศัยพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอาศัยบารมีของแม่พระธรณีเป็นที่พึ่งในการปกปักรักษาพื้นที่นะครับ นี้ก็จะเป็นพิธีกรรมนะครับที่ใช้สำหรับพื้นที่เปล่านะครับที่ยังไม่ได้ปลูกสร้างอะไร ที่ยังไม่ได้ทำอะไรคล้ายๆกับการวางศิลาฤกษ์เพียงแต่ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่การวางศิลาฤกษ์ เพราะว่าเป็นพื้นที่เปล่าๆที่เรายังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เราก็อนาคตถ้าเราจะสร้างอะไรต่างๆอ่ะมันก็จะเป็นคล้ายๆกับกำแพงนะครับกำแพงแล้วก็เป็นการกำจัดสิ่งชั่วร้ายต่างๆที่ ยังค้างคาอยู่ในพื้นที่แห่งนี้อยู่ในที่ดินของเรานะครับ ก็เราสามารถทำเองได้หรือถ้าไม่ถนัดก็จะนิมนต์พระท่านมาทำให้ก็ได้นะครับ เพียงแต่เราก็อธิบายให้ท่านเข้าใจนะครับแล้วก็ท่านจะทำให้นะครับ
Wow.